กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับผม HotspringCat วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ โดยวันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ก็เพราะเนื่องจากวันที่ สามสิบ มีนานี้นะครับอ่าบล็อกหนึ่งบล็อกสองนะครับผมก็คือบล็อกอ่านี่ครับอ่า Ultimate Rising กับอ่า The Age of Discovery นะครับผมสองบล็อกนี้ก็จะไม่มีให้เราเปิดแล้วครับ ดังนั้นผู้เล่นใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี้หรืออ่าผู้เล่นใหม่ที่อ่าเพิ่งจะเริ่มเล่นเลยอ่ะนะครับผมก็ต่อจากนี้จะเล่นยังไงนะครับผมผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับผมผมขอแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ควรจะทำยังไงดี ควรเปิดซองไหนดีถึงจะคุ้มนะครับ step แรกนะครับผมก็เริ่มต้นเนี่ยตอนเราเข้าเกมมาใหม่ๆเลยนะครับ New Player เลยอ่าทางระบบนะครับผมจะมีการแจกการ์ดมาให้ครับผมพร้อมกับเพชรมาให้ครับเพชรนั้นนะครับผมควรจะไปเปิดซองไหนดี ก็ผมอยากให้แนะนำเปิด mini box ครับเพราะว่า mini box เนี่ยจะเป็นบล็อกไหนก็ได้คอนเซปต์ของ deck นั้นจะอยู่ในตัวบล็อกนั้นอยู่แล้วครับและมาทำให้เราสามารถจัดช่วงต้นง่ายอ่าช่วงต้นในการเริ่มเกมง่ายครับ อย่างเช่นอ่าสมมติผมเปิดอ่า mini box อ่า Flame of Tyrant นะครับ ถ้าเกิดเน้นที่บล็อกนี้เป็นหลักนะครับ ก็การ์ดชุดนี้ monster โดยรวมพลังโจมตีจะอยู่ที่ประมาณอ่าพันห้านะครับผมถึงพันหกนะครับผมการ์ดระดับง่ายๆนะครับ ก็จะมีครับผมพันห้าที่น่าสนใจนะครับผมก็คือการ์ดใบนี้ครับ normal ซึ่งก็จะทำให้บูชยัน monster ธาตุมืดเล่นง่ายขึ้นครับ ก็จะสามารถเล่นคู่กับอ่า Cosmo Queen นะครับผมซึ่งเป็นการ์ดระดับ normal เหมือนกัน ก็ทำให้เราจัด deck ง่ายขึ้นครับ หรืออาจจะเป็นตัว monster ธาตุไฟครับ อันนี้ก็เหมือนกันเทียบให้กับ monster อ่าเท่ากับถ้าเกิดบูชา monster ธาตุไฟก็จะได้สองตัว ถ้าเกิดได้การ์ดใบนี้นะครับผมก็ถ้าโชคดีฟลุกได้ Tyrant ก็จะบูชยันได้ครับ หรือถ้าเกิดไม่ได้ Tyrant นะครับผมแต่เรายังมีการ์ดอ่าใบนี้อ่าอันนี้ก็บูชยันสองตัวเหมือนกันเอฟเฟกก็โอเคครับผมหรือจะเป็น Emperor Flame ครับผมตัวนี้ก็ได้เหมือนกันครับอ่าและยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัวนี้ครับอ่าพี่มาไม้เราอยู่ไหนวะนี่ครับพลังโจมตีพันหกนะครับผมแล้วก็บูชา monster ธาตุนี้ก็จะเหมือนกับวงลงธาตุมืดได้อ่าธาตุดินได้สองตัวครับผมก็จะเป็นอ่า Swordman ครับผมตัวนี้ซึ่งเป็นการ์ดระดับ rare ครับถ้าเกิดใครเริ่มเปิดที่บล็อกนี้เป็นหลักเนี่ยเน้นที่บล็อกนี้เป็นหลักก็จะทำให้เริ่มเล่นแล้วก็มีการ์ดหลักๆประมาณนี้ครับแล้วก็มีการ์ดสวมใส่ธาตุไฟอยู่แล้วด้วย ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับและถ้าเกิดฟุกๆเราได้แอปเปิลกดแอปเปิลมาก็เป็นการ์ดกับดักที่เรียกว่าปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ครับผมแล้วก็เป็นการ์ดแก้เกมที่แม้แต่พวกระดับอ่ King Rank นะครับผมก็ยังใช้กันนะครับ แล้วก็อยู่ได้หลายอ่าอยู่ได้ทุก deck ด้วยครับ อ่า อันนี้คือตัวอย่างของอ่า Fable Thailand นะครับผม แต่ถ้าเกิดสตาร์ทที่ชุด อ่า Valkyrie ล่ะเอ้ยไม่ใช่สิ อ่า Wonder of the Sky นะครับผม อ่า ครับชุดนี้นะครับผมก็ นี่ครับผมชุดนี้ monster จะค่อนข้างจะเป็นหนักตามธาตุลมเป็นหลักครับผมแล้วก็รีมูฟนะครับผม ก็ถ้าเป็น monster ดีๆนะครับผมก็นี่ครับ combo ครับผม Combo Fighter นะครับผมหรือจะเล่นเป็น Combo Master ก็ได้สองตัวนี้ก็แสบเอาเรื่องครับ หรือจะเป็น monster ตัวนี้ครับพลังโจมตีพันเจ็ดอันนี้ก็ใช้ได้ครับ เป็นการ์ดระดับ rare ครับ อ่า monster บูเชียนทั่วไปก็เป็นธาตุลมเป็นหลักนะครับผม แล้วก็มีมอนพิธีกรรมแซมๆมา ก็หลักๆ deck นี้เป็นชุดใหม่ครับผมก็แถมมีการ์ดสวมใส่ด้วยแต่เป็นการ์ดระดับ เอส อาร์ ครับ deck นี้จะเป็นลักษณะการเล่นเล่นแบบ combo เป็นหลักครับ อ่าฮะครับ แล้วมีพิธีกรรมคาออสด้วย ถ้าเกิดใครสนใจอยากเล่นมอนพิธีกรรมก็เอาไปใช้ได้ครับ อ่าครับผม ส่วนถ้าเกิด อ่า หลังจากที่เราทำการเปิดบล็อก mini box ไปแล้วนะครับผม ก็อยากให้ อ่า แนะนำเปิดพวก อ่า Neo Impact หรือไม่ก็ Valkyrie ตามมาครับผมแซมๆแล้วแต่จะชอบครับ แล้วแต่สไตล์การเล่น ถ้าเกิดไปสตาร์ทที่ไคบะเนี่ย ผมอยากให้เน้นไปทางที่ อ่า Neo Impact นะครับผม มันจะได้การ์ดเผ่ามังกรที่น่าสนใจมาด้วยนะครับ ก็จะมีพวก อ่า Mirror Wall เอ้ย monster พิธีกรรม พวกนี้นะครับผม พวก monster บูเชียเป็น double พวกนี้ พวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แน่นอนครับผมก็ยังมีการ์ดแสบๆมาก็คือใบนี้ใบครับผมก็ monster เราที่หงายหน้าไม่ตายครับผมจนจบ turn และพลังโจมตีลดครึ่งหนึ่งครับ ใช้ได้หลายรูปแบบครับผมและยังมีพวกการ์ดสวมใส่ที่แสบๆมามีหลายคนครับผมไม่ว่าจะเป็น Gravity Axe เอ้ยธนูเอ้ยพวกนี้นะครับ หรือจะเป็นเน้นไปทางจอมเวทก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อ่าครับ monster โดยรวมของชุดนี้ถือว่าโอเคครับผมจะค่อนข้างจะปะปายแต่หนักไปทางไดโนเสาร์เอ้ยหนักไปทางไอ้นี้ด้วยครับ หนักไปทางอามังกรครับผมเป็นหลักนะครับ ก็เป็นเน้นธาตุลมครับผมแล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์พวกพี่เสือพวกนี้ซึ่งสามารถใส่ได้ทุก deck ครับ หลาย ๆ อย่าง อ่านะครับเบฮีมอสตัวนี้ก็แสบครับผมตายยากตายเย็นนะครับ ใครเล่น deck monster บูชิยันก็เอามาใช้ได้ครับ อ่าละครับ มีอะไรอีกบ้างแน่นอนครับผมชุดนี้นะครับผมที่อยากให้เปิดเนี่ยก็คือหัวใจหลักคือตัวนี้ครับ มันเป็นตัวอ่ามอนฟาร์มครับผมก็อย่างน้อยก็คือใส่ deck เข้าไปเนี่ยก็อยากให้ฟาร์มกันบ้างครับ เพราะเนื่องจากอ่าการ์ดใบนี้ครับผมใช้ในการทำอ่า high high score ครับผมในหลาย ๆ deck ที่ผมรีวิวไปนะครับ ซึ่งบูไอก็มีให้อยู่แล้ว ทั้งของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรม monster สวมใส่จะอยู่ในชุดนี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากจะจัด deck ฟาร์มและรอหมาไม่ไหวก็ตัวนี้ได้เลยครับ นี่ครับ แต่การ์ดชุดนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมยังไงก็เพราะเป็นมันเป็นบล็อกใหญ่ครับ monster พลังโจมตีโดยรวมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรถือว่าโอเคครับ อ่าครับ สมมุติถ้าเกิดเปลี่ยนไปเป็นเปิดไม่ได้เปิดที่อ่า Neo Impact นะครับผมแต่ไปเปิดที่ Valkyrie ล่ะ อ่าครับ Valkyrie นะครับผมก็จะเป็นทาง deck พวก deck Spirit เป็นหลักครับ แล้วก็จะมีพวก monster monster ประมาณพวกห้าดาวหกดาวเก่งๆครับผมจะอยู่บล็อกนี้เยอะมาก ส่วน monster ชุดนี้นะครับผมในในเซตนี้เนี่ยจะเป็นพวก monster ที่มีความสามารถพิเศษสนับสนุนครับ หลักๆ ก็เลยไม่ค่อยได้แนะนำให้มาเปิดบล็อกนี้เท่าไหร่อยากให้เปิดไปเปิดที่ Neo Impact มากกว่าครับ อ่าละครับ อ่าหลังจากที่แนะนำเสร็จไปปุ๊บนะครับผมก็ ไหนๆก็มาดูบล็อกแล้ว เรามาดูการ์ดที่จะหายไปตอน ถ้าเกิดบล็อกหนึ่งบล็อกสองหายไปเนี่ย เราจะเสียการ์ดไปไหนบ้างนะครับผมผมอยากให้ดูการ์ดที่มันดีๆครับผมถ้าเกิดใครมีแล้วก็ดีใจด้วยครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีนี้ก็คือจะลองเสี่ยงไปเปิดเพื่อหาดูก็ได้ครับ เพราะแต่ละใบก็น่าเสียดายมากครับ ที่จะเกิดออกไป การ์ดบางใบเป็นการ์ดระดับพวกการ์ด normal ครับผม หรือการ์ดระดับ rare เองครับ โอเคครับ แน่นอนใบแรกครับ พี่นก Sonic Bird ครับผมจะอยู่บล็อกแรกนะครับผมบล็อกอ่า Ultimate Rising ก็เป็นการ์ดระดับ ยู อาร์ ครับ ก็ไม่ได้หวังว่าจะมีครับผมแต่เผอิญถ้ามันมีติดใบใบหนึ่งก็ยังดีครับ ก็เอาไว้ใช้พวกเล่น monster พิธีกรรม แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่น monster พิธีกรรมก็ข้ามไปเลยครับ ครับผม ก็ Summoner of Resolution นะครับผมการ์ดใบนี้ก็คือบูเชีย monster ของเราหนึ่งใบ จากนั้นเอา monster ที่อยู่ใน Extra Deck ครับผมเอามาใช้จนจบ turn นะครับผมก็ทำลายทิ้ง จริงอยู่ว่าจะเรียกมาแค่จบ turn ก็จริง แต่มันก็เป็นหัวใจหลักในการทำ combo พวกอ่าไพสกอร์ครับผมที่พวกเราใช้อยู่ บางคนก็ประมาณว่าขี้เกียจ Ultimate Fusion Ultimate Fusion ก็จะใช้การ์ดใบนี้เรียก Ultimate มาแทนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ คงต้องใช้มุก monster พิธีกรรมแทนแหละครับผมที่มีพลังโจมตี boost ขึ้นมา ก็โอเคครับ แต่อันนี้คือใช้การ์ดใบนี้ใบเดียวแล้วเราสามารถทำ combo ได้เลยครับผมไอ้นั่นต้องใช้การ์ดหลายใบ มันก็ตามสะดวกครับ ครับฮันนี่ฮันนี่ครับผมการดีดขึ้นมือเป็นการเป็นการที่ขัดขวางยากมากครับผมต่อให้ monster เราจะเก่งแค่ไหนก็ตามเนี่ยบางครั้ง cancel effect อะไรมากมายห้ามทำลายถูกห้ามถูกทำลายพวกนี้แต่ถ้าเกิดการถูกดีดขึ้นมือนี่คือจบเลยนะครับ ก็เป็น monster ที่ไว้ขัดขวางได้ดีมากครับ และอย่างหนึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอา monster ฝ่ายตรงข้ามตัวไหนขึ้นมือครับผมเป็นการ์ดที่ไว้จัดการมอนใหญ่ได้สบายๆเลยครับ ครับครีโป้ครับก็เป็นใบที่พุ่งตรงว่าไปแล้วก็น่าเสียดายมากครับ เพราะว่ามันเป็น หลายท่านนะครับผมรอดตายก็เพราะการ์ดใบนี้นะครับผมแล้วก็พลิกเกมด้วยการ์ดใบนี้หลายครั้งเหมือนกันนะครับ ก็นอกจากเป็นการ์ดนี้แล้วนอกจากเป็นการ์ดหยุดการโจมตีได้แล้วเนี่ยยังเป็นการ์ดอ่าส่วนประกอบในการทำพิธีกรรมได้ด้วยอีกต่างหากก็เป็นใบที่ดีครับน่าเสียดายที่ออกไป ครับ ต่อไปนะครับผมก็คือน้องปลาตีทะลุนะครับผมการ์ดใบนี้อยู่ชุดสองนะครับผม Age of Discovery ก็ ใช้ในการเพราะว่า monster ที่สามารถตีทะลุได้ครับผมพลังโจมตีถึงพันห้าเนี่ยค่อนข้างจะหายากครับ ก็ น้องปลาตัวนี้แหละก็ อ่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะครอบคลุมครับผมแถมมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีตัวเองด้วยถ้าเกิดเล่น deck ทะเลนะครับ ก็เลยเพิ่งตอบว่าอ่ะนี่เป็นอีกใบครับผมที่ถ้าเกิดไปแล้วก็น่าเสียดายมากครับ ครับ ยามิชิวครับผมก็เป็นการ์ดกับดักที่เออมันไม่สิมันเป็น monster สายกับดักแล้วครับ และเอฟเฟกต์ก็แค่ใครมาตีมันก็ตายแล้วครับผมดังนั้นเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากครับ ก็เลยใช้ในการหลอกได้ครับผมในขณะเดียวกันก็ใช้ในการลุกเพื่อตีเพื่อเคลียร์มอนฝ่ายตรงข้ามได้เหมือนกัน ก็เป็นอีกใบครับต่อเลย อ่ะครับในส่วนของอ่า Hunter นะครับผมก็เป็น monster ที่ใช้สลับเคลียร์มอนนะครับผมแล้วก็ยังพูดง่ายคือเป็นการ์ดที่ต่อสู้ได้ดีครับผมไม่ว่าจะเป็นใช้ในการทำสกอร์เอยหรือจะเป็นการต่อสู้กับ player เอยนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีครับเพราะว่าแค่ลงไปปุ๊บเนี่ยแล้วเรารู้ type monster ฝ่ายตรงข้ามที่ใช้อยู่เนี่ยเราก็แค่ประกาศ type นั้นครับผมจากนั้นเราก็ได้ monster พลังตี สองพัน ครับ สู้ตลอดทั้งเกมเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางเปลี่ยนเผ่าหรือเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ครับผมเปลี่ยนเผ่าออกมาต่อสู้กับเรานี่ เขาก็จะเจอ monster พลังตี สองพัน ครับทั้ง deck เลย ค่อนข้างจะเก่งครับเป็นตัวที่ดีเลยน่าเสียดายที่ไป ครับแมลงสี่ดาวครับก็ ใบเดียวครับผมอาจจะตายทั้งสนามได้เลยเพราะสำหรับคนที่เล่น deck ไวอ่าใช้ป้องกันพวก deck สายไวได้โจมตีเลยครับผมเพราะว่า deck monster สายไวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น monster ประเภทสี่ดาวหมดเลยครับแค่ตีมาปุ๊บเนี่ยเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยฝ่ายตรงข้ามที่จะแทบจะโดนเหมือนกับโดน Thunderbolt เลยล้างสนามเลยก็มีครับ ครับ อ่า Death Hamster นะครับผมก็เป็นการ์ดที่ใช้ในการเรียกมอนใหญ่ครับผมในขณะเดียวกันก็เป็นการเป็นการ์ดที่รีด deck ของเราต่างหากครับก็เป็น deck ที่ดีครับเป็นการ์ดที่ดี เป็นการ์ดแบบ normal ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดจะใช้ deck นี้ก็ต้องใส่สามใบครับอันนี้เป็นการ์ดใบนี้จะอยู่ชุดอ่า อ่าชุดทะเลนะครับผมชุดน้ำ ครับปิรันย่าครับก็ เป็นการ์ดที่อ่า ใช้ในการทำ high score ครับก็เพราะว่าพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ถ้าเกิดตีเข้า player เนี่ยพลังโจมตีจะเป็นสองเท่านะครับเหมาะมากครับผมในการทำพวก high score ขึ้นมา ก็เป็นการ์ดแค่ระดับ normal ครับหาไม่ยากอยู่ในชุดอามังกรทะเลเหมือนกันครับ ครับ Fusion Gate ใบนี้เป็นของชุดหนึ่งนะครับผมใครที่เล่น deck fusion นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าในตอนนี้หรืออนาคตเนี่ยยังไงก็ขาดไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ต้องไปใช้อ่า การ์ดฟิวชั่นธรรมดาครับซึ่งถ้าเกิดมันมีการ์ดอนาคตมีการเรียกการ์ดฟิวชั่นขึ้นมาบนมือก็โอเคครับผมแต่ตอนนี้คือ มีแค่นี้ก็ต้องใช้แค่นี้แหละครับ ครับผม อ่าการ์ดปั๊มพลังนะครับผมมีหลายใบมากครับผมไม่ว่าจะเป็น Gravity Axe อ่าหรือเป็นดาบเอยนะครับผมหรืออนาคตอาจจะมีการ์ดปั๊มพลังที่โหดๆกว่าการ์ดใบนี้เยอะแยะครับผม อาจจะเป็นพวกการ์ดอ่าขยายร่างเอยอาจจะเป็นหน้ากากเพิ่มพลังโจมตีพันหนึ่งอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่เผอิญการ์ดใบนี้มันมีดีอย่างหนึ่งครับคือมันสามารถปิดเอฟเฟกต์ครับมันสามารถปิดเอฟเฟกต์ monster ฝ่ายตรงข้ามที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้ได้นะครับดังนั้นมันจะทำให้เราสบายใจในการโจมตีขึ้นเยอะครับ ก็น่าเสียดายนะครับผมก็เป็นการ์ดแบบ เอส อาร์ ด้วยแถมใช้ทำ combo กับพวก high score อีกต่างหาก ครับ หน้ากากร้องเพลงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หน้ากากลด life ครับห้าร้อย ก็เป็นการ์ดสาย control ครับผมแล้วก็สามารถลด life point ฝ่ายตรงข้ามได้เรื่อยๆด้วยและทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถโจมตีได้เป็นการ์ดที่เรียกว่าหยุดการโจมตีและทำการลด life point ฝ่ายตรงข้ามในเวลาเดียวกันเลยครับ อ๋อลืมบอกไปการ์ดใบนี้ใบนี้อยู่ชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่อ่าชุดอันนี้อยู่ชุดบูอายอันนี้อยู่ชุดบูอายเหมือนกันครับ ครับ จ่าย life point แปดร้อยครับผมเอา monster พิธีกรรมที่เคยถูกเรียกมาแล้วกลับเข้ามาใช้ใหม่ครับก็ใครที่เล่น deck สาย monster พิธีกรรมก็เป็นของที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็มันอยู่ชุดหนึ่งครับเป็นการ์ดแบบ rare ถ้าเกิดใครเล่น monster พิธีกรรมเนี่ยก็เป็นใบนี้แหละครับผมดีมากเลย อ่าครับ การ์ดที่สามารถทำให้ monster พลังโจมตีต่ำกว่า หนึ่งพัน สามารถสั่งโจมตีเข้าผู้เล่นได้โดยตรงครับเป็นหนึ่งในการ์ดอ่าฟาร์มครับผมเป็นการ์ดซึ่งก็ขอแค่มีแค่ใบเดียวก็สบายแล้วครับ ครับบิชิซีรีส์ครับเป็นการ์ดกับดักของชุดมังกรทะเลครับ Age of Discovery ก็เป็นการ์ดที่กับดักที่ใช้สลับ deck ที่มีพวก monster เยอะๆครับผมหรือมีความสามารถในการเรียก monster จาก deck เข้ามาในสนามเมื่อถูกทำลายหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับผมเป็น deck ที่ถ้าเกิดใครเล่น deck ที่มี monster เยอะเนี่ยใส่บิชิซีรีส์รับรองครับผมได้เปรียบแน่นอนเพราะว่าเราจะทำการต้อนเกมฝ่ายตรงข้ามได้ครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีครับผมเพราะว่าเราสามารถเลือกเลยว่าจะทำลายการ์ดใบไหนได้นะครับ ครับ Trap Jammer ครับเป็นการ์ดของชุดอ่า ชุดไหน ชุดแรกใช่ไหมเอ็ดอ่าครับชุดบูอายนะครับผมก็เป็นการ์ดที่สุดยอดมากครับผมเพราะว่ากับดักของชุดนี้โหดมากแต่ถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้เคาน์เตอร์ทีเดียวก็อยู่แล้วครับ ครับ ก็เป็นการ์ดเคาน์เตอร์ของมอนใหญ่นะครับผมของชุดอ่าสองครับผมชุดมังกรทะเลก็ถ้าเกิดเรามี monster ตั้งแต่เจ็ดดาวขึ้นไปที่มาจากการบูชายัญเนี่ยก็มีการ์ดใบนี้อยู่นี่ก็คืออุ่นใจเพราะว่านอกจากเคาน์เตอร์กับดักแล้วเนี่ยมันยังเคาน์เตอร์ความสามารถพิเศษด้วยครับและเป็นการ์ดแบบ normal ครับหาไม่ยากใครที่เล่น deck มอนใหญ่ๆที่มาจากการบูชายัญเนี่ยก็ใส่กันทุกคนแหละครับผมเพราะว่าเนื่องจากมันครอบคลุมเพราะส่วนใหญ่นี่คือจะตายก็เพราะไม่ monster ไม่ effect monster ก็จะตายก็เพราะกับดักแหละครับ ดังนั้นการ์ดใบนี้ก็เลยเป็นการ์ดที่โหดครับ ครับ อ่าคาถาเพิ่มเลือดครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น deck ฟาร์มหรือใช้ skill ที่มีการเกี่ยวกับการเสีย life point เนี่ยก็เปิดการ์ดใบนี้ครับผมก็ gain life เท่ากับพลังโจมตีกับ monster ที่ตีเข้ามาเป็นการ์ด gain life ที่ gain ได้เยอะมากครับเป็นการ์ดอ่าเป็นการ์ดแรกเป็นการ์ดระดับ normal ครับอันนี้เป็นของชุด อ่าบูอายนะครับผม ก็ น่าเสียดายไปแล้ว โอเค อันนี้คือการ์ดที่ อยากแนะนำให้เปิดนะครับผมแล้วก็การ์ดที่น่าเสียดายครับผมที่จะออกไปโอเคเรามาต่อกันดีกว่าครับหลังจากที่ผู้เล่นนะครับผมที่มีการอ่ะหลังจากที่เราเล่นแล้วปุ๊บแล้วเปิดซองเรียบร้อยแล้วจัด deck อะไรเสร็จเรียบร้อยครับ step ต่อมานะครับผมขอผู้เล่นอยากให้แนะนำเน้นการ up level ตัวละครเพื่อเอาการ์ดครับ อ่า นะครับผมก็ พอ up level ตัวละครถามว่า up ตัวไหนดีที่สุดครับ ผมอยากให้แนะนำให้ up อ่าคุจากุไมเป็นหลักครับผมเพราะว่าการ์ดหมายเลขยี่สิบห้า ของเขาการ์ดใบนี้ครับผมโหดมากครับเป็นการ์ดที่ดีมากครับ แล้วก็ยูกิครับ ยูกิก็คือ เล่นตัวละครให้ถึงเลเวลที่ยี่สิบครับ เพราะว่า skill level ยี่สิบเนี่ยจะเป็น skill ฟาร์มครับผมไว้สำหรับอ่าเราฟาร์มตัวละครเพื่อหาการ์ดนะครับ ก็มียูกิกับคางะครับผมสองตัว คางะจะง่ายกว่าอยู่ที่อ่าเลเวลสิบสามครับ อ่านี่ครับคางะจะเป็นเลเวลสิบสามครับผมก็ ดอเซน low level ครับผมก็ทำให้เราสามารถจั่วหาการ์ดหมานะครับระหว่างที่ระหว่างที่เรากำลัง up level ตัวละครเนี่ยอย่าลืมไปเช็คที่นี่นะครับไปเช็คที่พ่อค้า หาการ์ดเซเบรัสนะครับผมของผมรอบนี้ไม่มีนะครับการ์ดเซเบรัสก็คือการ์ดหมาที่ที่ทุกคนเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับก็ตัวไหนว่าเดี๋ยวนะ อ่า
It's time to duel!
นี่ครับ ระหว่างที่ทำการ up level ตัวละครนะครับผมอย่าลืมหาการ์ดใบนี้นะครับผมเซเบรัสมาเพราะว่าเป็นการ์ดที่สามารถฟาร์มได้ง่ายครับผมแล้วก็ หามาสักสองใบครับผมขั้นต่ำอย่างน้อยสองใบแล้วก็หาการ์ดใบนี้ครับผม อ่าลีเลียวคูครับหามาสักสองใบครับแค่นี้ก็จะสามารถจัด deck ฟาร์มง่ายๆขึ้นมาได้แล้วครับผมแล้วก็ทำ high score ได้เพื่อหาการ์ดดีๆที่อยู่ในตัวละครใน gate ขึ้นมาใช้ครับ อ่า up ตัวละครเสร็จปุ๊บ ระหว่างนี้นะครับผมอย่าไปซีเรียสกับการเล่น พี วี พี นะครับผมเอาแค่เล่นแบบขำๆสนุกๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆก็ได้ครับเพราะว่าเราซึ่งเป็นผู้เล่นที่มาใหม่เนี่ยไม่มีทางที่จะ ไปสู้ผู้เล่นที่มาก่อนหน้านี้ได้ครับถ้าไม่ใช่สายเป้นะครับผม ก็เพราะถ้าเกิดเราไม่อัดไม่อัดตังค์จริงๆเปิดซองนะครับผมก็คงจะยากครับที่จะตามผู้เล่นอ่าเก่ามาเพราะเนื่องจากเราเป็นผู้เล่นใหม่ก็ให้สิทธิกับคนมาก่อนก็กันนะครับ ระหว่างนี้ครับผมก็คือเก็บ up level ตัวละคร จากนั้นก็หาการ์ดที่มีอยู่พ่อค้าพวกการ์ดเซเบรัสฟาร์มให้เรียบร้อยจากนั้นพอได้ฟาร์มถึงดับหนึ่งก็ไปตีตัวละครที่ gate ครับ อ่าครับ ตัวละครที่ gate ฟาร์มตัวไหนดีที่สุด แน่นอนครับผมอยากให้ฟาร์มตัวง่ายๆนะครับผมตัวที่ง่ายๆเลยที่โดนเลยนะครับผมก็มี อ่าดิชิโดเผอิญอยู่
No retreat.
อ่าครับ ครับริชิโดครับก็ เนื่องจากริชิโดนะครับผมเลเวลสี่สิบอยากให้ได้การ์ดใบนี้ครับ เป็นแมงป่องนะครับผมเพราะว่าแมงป่องตัวนี้เป็นการ์ดที่ช่วยในการทำให้เราเล่นฟาร์มได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ แล้วก็ตัวริชิโดก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยฟาร์มง่ายมากครับ ก็อยากให้ฟาร์มกันนะครับ อ่าแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมหลังจากฟาร์มได้ริชิโดแล้วเนี่ยอยากให้ฟาร์ม นี่ครับคางะครับผม คางะก็เพื่อจะเอาการ์ดใบนี้ครับก็ไข่ครับผม ความสามารถการ์ดใบนี้คือบูชายัน monster ของเราหนึ่งใบจากนั้นอัญเชิญ monster อ่าเผ่า insect อ่าแบบพิเศษครับผมจากใน deck โดย monster ที่เราบูชายันจะอ่า monster อินเผ่า insect ที่เราเรียกเข้ามานั้นต้อง level เท่ากับอ่ะ ไอต้อง level มากกว่า monster ที่เราจับบูชายันบวกหนึ่งครับ ก็เอา monster สี่ดาวครับผมจากนั้นก็ใช้การ์ดใบนี้จากนั้นก็ อัญเชิญ monster แมงป่องนะครับผมจากใน deck เข้ามาในสนามได้เลยครับแค่นี้ก็สามารถทำให้ฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้ว นี่คือหลักๆครับผมหลังจากที่เราฟาร์มการ์ดได้มาครบๆก็ แค่นี้แหละครับผมเราก็คราวนี้เราก็เริ่มตั้งหลักตั้งฐานได้แล้วจากนั้นก็ค่อยๆร่วมเล่นกิจกรรมไปครับผมสะสมการ์ดไปเรื่อยๆครับ และทีนี้ก็พอเราตั้งหลักได้ทีนี้ พี วี พี ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับผมพอเราตั้งตัวได้ อ่างั้นเดี๋ยวผมจะทวนอีกสักรอบนะครับโอเคเริ่มต้น step ที่หนึ่งครับ step ที่หนึ่งเปิดซอง แล้วก็เลือกการ์ดซองเป็นชุดๆครับผมอยากให้เน้นที่ทาง mini box เป็นหลัก นะครับ ต่อมา step ที่สองครับ เล่นตัวละคร up level ตัวละครเพื่อหาการ์ดนะครับผมแล้วก็สะสมเพชรไปพร้อมๆกัน โดยเน้นที่อ่ายูกิไมนะครับผมแล้วก็คางะครับผมสามตัวนี้เป็นตัวละครหลักในระหว่างที่เรา up ตัวละครไปด้วย ก็ไปดูอ่า การ์ดในพ่อค้าครับผมเพื่อทำ deck ฟาร์ม นะครับผมให้เน้นที่ทางเซบิลัสกับลิเลียคู่เป็นหลักครับ step ที่สามครับจัด deck ฟาร์มให้สำเร็จครับจากนั้นทำการฟาร์มตัวละครที่อยู่ใน gate ครับ อ่าและก็เสร็จแล้วครับผม step มีแค่สาม step เองครับ แค่นี้เองครับผมแค่นี้ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาก็จะสามารถตามใช้เวลาไม่ยากในการตามผู้เล่นที่อ่าเล่นมาก่อนหน้านี้ครับที่เหลือก็รวบรวบกิจกรรมครับจากนั้นก็ค่อยๆฟาร์มไปการ์ดโหดๆนะครับผมจะอยู่ใน gate แย่ๆครับผม กับเปิดซองครับดังนั้น แต่การ์ดเปิดซองเนี่ยยังไงยังไงครับผมเราก็ใส่การ์ดได้แค่ขั้นต่ำยี่สิบใบสูงสุดสามสิบใบนะครับพอเราได้การ์ดมาปุ๊บเล่นไปสักพักหนึ่งพอการ์ดเราสมบูรณ์ขึ้นมา concept เราครบแค่นี้ King Rank ก็อยู่แค่เอื้อมแล้วครับโอเคครับผมวันนี้ผมก็มารีวิวให้กับผู้เล่นเริ่มใหม่ครับก็ประมาณแค่นี้นะครับไง ก็ขอบคุณที่ติดตามครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ